สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆครับ พามาชมปลาดุกย่างอีกแล้วครับผม นี่ครับ เตานี้เป็นปลาดุกที่บ่ได้หมักเครื่องปรุงนะครับเนาะพอดีพี่เราสั่งมาอีกแล้วครับ นี่ครับสังเกตบ้างครับ จะบ่ได้หมักนะครับเนาะ นี่ครับ อีกฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ย่างก่อนนะครับเนาะจะสุกแล้วฝั่งนี้ครับนี่ครับบ่ได้ปรุงหยังครับนี่ใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วครับพอดีพี่เพิ่นสั่งมาสี่สิบตัวนะครับเนาะอ่าเพิ่นก็สั่งหลายรอบแล้วครับขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะครับเนาะเพิ่นโทรมาสั่งไว้ครับเพิ่นสิมาเอาแล้วครับ นี่ครับส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งที่เสร็จแล้วนะครับเนาะนี่ครับปลาดุกย่างครับบ่ต้องปรุงบ่ต้องหมักแล้วครับ ประมาณนี้ครับย่างปลาดุกก็ต้องใจเย็นน้อยนึงนะครับเนาะใจฮ้อนหลายกะมันก็แตกนะครับกับข้าวมื้อนี้กะเหลืออยู่ สามสี่ ถุงนะครับเนาะใกล้จะเบิดแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่มาซอยอุดหนุนครับพี่น้องอยู่ใกล้เคียงนะครับเนาะนี่ครับใกล้จะแห้งใกล้จะเสร็จแล้วครับพอดีนัดเพิ่นไว้สิบโมงเช้าครับมื้อนี้ฝนตกครับก็เลยย่างช้าหน่อยนึงครับแต่กะน่าจะทันอยู่ครับสิบโมงนัดเพิ่นไว้นะครับเนาะนี่เขาค่อยๆพลิกไปครับนี่นี่ครับต้องใจเย็นหน่อยนึงครับถ้าลงใหม่ๆปลาดุกครับมีพี่น้องเพิ่นถามว่าย่างได้ให้ปลาดุกให้งามครับเนาะกะตอนแรกไฟอ่อนๆก่อนครับเฮาค่อยๆเร่งครับย่างไปก็ต้องค่อยสังเกตคือกันครับนี่เห็นบ่ครับบางตัวก็แตกนะครับเนาะเพิ่นบังเลิกไปบางมือครับปลาถ้าผู้เฮ็ดอ่าเฮ็ดปลาครับเนาะบังลึกเกินไปมันก็ย่างยากคือกันครับนี่ครับพี่เราว่าบ่ต้องมักแล้วว่าเอาเลยแล้วสิไปเฮ็ดแนวอื่นแล้วว่าบ่ต้องมักแล้วย้านเค็มเนาะครับเนาะสั่งได้ครับผมอยากได้แบบใดจัดให้ครับอ่านี่ครับประมาณนี้ครับได้แล้วครับตัวนี้นี่ครับบรรยากาศครับนี่มื้อนี้มันฝนตกครับนี่เห็นบ่ครับฟ้ามืดฟ้าครึ้มครับอยู่นี่ก็อยู่ซอยบางแวกหนึ่งร้อยสี่ครับอยู่เขตภาษีเจริญครับเนาะเห็นบ่ครับมีเซเว่นครับมีซุ้มทางเข้ามาครับอ่าซุ้มวัดเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับฝนสิตกอีกแล้วครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจตลอดมานะครับเนาะฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะสวัสดีครับไปแล้วครับผมต่อจากไหนครับนี่นี่ครับนี่นี่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับผมขอบคุณครับ